อี๊ฟ พุทธธิดา อวยพรวันเกิดต้อย เศรษฐา วัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ด้วยรูปที่พ่อเคยเจอแล้วอยากเผาทิ้ง ครบรอบวันคล้ายวันเกิด หก พฤศจิกายน อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเต็ม ของนักแสดงอาวุโส ต้อย เศรษฐา ศิระฉายา งานนี้ลูกสาวคนสวย อี๊ฟ พุทธธิดา ไม่พลาดที่จะอวยพรวันเกิดให้กับคุณพ่อสุดที่รัก ผ่านข้อความสุดซึ้ง แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะแอบแกล้งคุณพ่อเบาๆซะด้วย ทั้งนี้อีฟได้โพสต์ภาพในอดีตของคุณพ่อ หนึ่งในนั้นเป็นรูปที่ต้อย เศรษฐา เคยบอกว่าเจอแล้วอยากเผาทิ้ง พร้อมเขียนข้อความว่า Happy Birthday the most important guy in my life ปีนี้พ่ออายุ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะคะ รูปแรกนี้พ่อเคยพูดบนเวทีคอนเสิร์ตว่า พอเจอแล้วถึงกะอยากจะเผาทิ้ง ไม่รู้ว่าสมัยนั้นโพสต์ได้ยังไงท่าแบบนี้ แถมตัวยังผอมได้ขนาดนั้นอีกด้วย อีฟไปขุดมาได้จากเน็ตนี้แหละ ไม่ว่าจะยังไง พ่อก็เป็นหนึ่งในใจลูกเสมอ พ่อที่เป็นต้นแบบในเรื่องการใช้ชีวิต การสมถะถ่อมตัวแต่มุ่งมั่น และประสบความสำเร็จ ขยัน รับผิดชอบ รักครอบครัว และไม่ให้ร้ายใคร รักงาน รักแฟนๆ รักเพื่อนร่วมงาน นี่แหละพ่อที่ลูกภูมิใจ ใครก็ว่าอีฟไม่สวยเหมือนแม่ หน้าเหมือนพ่อ ไม่ต้องสวยแบบแม่ แค่ดีได้แบบพ่อแม่ก็พอแล้ว รักพ่อมากๆนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้พ่อของลูก คุณตาของหลาน สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง มีแต่ความสุขทุกเมื่อเชื่อวัน หายจากโรคภัยด้วยเถิด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ